สนับสนุนโดยน้ำจิ้มหมูกระทะและน้ำปลาร้าปรุงรสตราโลโบ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในครัวกับเชฟประจวบเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะทำเมนูแสนอร่อยในวันนี้ครับแกงเขียวหวานปลากายกับโรมะเขือยาวนะครับเชฟครับขั้นตอนการทำเมนูนี้ผมว่ามันต้องแบบหลายขั้นตอนแน่เลยนะเราต้องเอามะเขือยาวมาโรมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าก็อันนั้นก็เพื่อต้องการให้ดูมันซับซ้อนเล็กน้อย
แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้คืออะไรครับเชฟ
คือเหมือนปกติเราจะกินแกงก็จะมีมะเขือเป็นส่วนประกอบจะมามะเขือเหมาะ
ครับ มีลูกชิ้นปลากายมีมะเขือ
เออโอเคมันก็ก็คือคนละส่วนแต่นี่เราคืออยากตักว่าเนื้อปลามันก็จะมีมะเขือเข้ามาพร้อมๆกันในคำเดียวกัน
คือตักเสร็จปุ๊บเนี่ยได้กินทั้งมะเขือทั้งเนื้อปลากายนุ่มๆในคำเดียวกัน
ครับ
โอ้ยแค่นี้ก็แบบเป็นเมนูแบบช่วงเทศกาลด้วยนะปาร์ตี้เลยนะ
รู้ ใช่ ได้ได้ได้
อ่ะละครับเชฟถ้าอย่างนั้นนะครับขั้นตอนแรกเราจะทำในส่วนของโรมะเขือกันก่อน
ครับ อันนี้เพื่อให้งานง่ายมากนี่เราจะเอาใช้ถุงบีบก็ได้นะคือบีบลงมาแล้วก็เราก็จะ
อ๋อ จะได้ไม่ต้องมาเกลี่ยแบบนี้เนาะ
ใช่ถูกต้อง
เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้โรมะเขือยาวนะครับเตรียมไว้แบบนี้แต่เรามีวิธีที่จะทำให้เขาอร่อยยิ่งขึ้น
ครับ ครับ
ถูกไหมครับเราต้องการผิวสัมผัสที่มีความกรอบๆนิดนึง
ฮะใช่
ถูกไหมครับนี่เลยนะฮะถ้าพูดถึงเรื่องความกรอบนะครับต้องอันนี้จริงๆนะครับคุณผู้ชมครับแป้งประกอบอาหารตราโกกินะครับบอกได้เลยนะฮะว่าสัดส่วนเขาเป๊ะมากไม่ต้องมาผสมเองครับสัดส่วนแบบนี้ผสมตามหลังซองเรียบร้อยได้ความกรอบอร่อยไม่อมน้ำมันแน่นอนนะครับผมจะใช้แป้งประกอบอาหารตราโกกินะครับ หนึ่งซองแบบนี้นะฮะแป้งประกอบอาหารโกกิหนึ่งซองนะครับใส่ลงในอ่างผสมแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะคลุกกับเขาแค่แป้งประกอบอาหารแห้งๆแบบนี้เลย
ครับ
นะครับไม่ต้องมาผสมน้ำนะฮะคุณผู้ชมแค่นี้ก็กรอบอร่อยแล้วนะครับ
จะมาจี่
นี่เอาละจากนั้นนะครับเชฟประจวบของเราเมื่อกี้อุ่นกระทะเรียบร้อยแล้วนะครับเวลาเราจะทอดอะไรจะจี่อะไรนะครับนี่เลยแนะนำนะฮะน้ำมันผสมสูตรไลท์ตรามรกตนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าทั้งทอดและผัดเนี่ยทำได้หมดเลยในขวดเดียวกันนะครับสะดวกใช้ง่ายทำเมนูไหนก็อร่อยครับน้ำมันผสมสูตรไลท์ตรามรกตนะครับใส่ลงไป
ครับ
โอเคนะ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมลองดูนะเชฟประจวบของเราจะค่อยๆเอาตัวโรมะเขือยาวนะครับมาคลุกกับแป้งโกกินะครับ จากนั้นก็ลงไปจี่ในกระทะได้เลยนะครับ เอาให้ข้างนอกเนี่ยเขามีสีเหลืองๆนะครับ โอ้แต่ปลาเขาแป๊บเดียวก็สุกอยู่แล้วล่ะ
ฮะถูกต้อง
โอ้จริงๆผมว่าสุกต่ออีกนิดนึงก็พร้อมกินแล้วนะเชฟนะ
อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะทำแกง
ได้ครับเดี๋ยวเรามาทำในส่วนของแกงเขียวหวานต่อนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับอันนี้นะครับโรมะเขือยาวของเรานะฮะอันนี้ที่เมื่อกี้ลงไปจี่ไว้
ครับ
อ่าเอาพอสุกแบบนี้ก่อนพักไว้นะครับจากนั้นเดี๋ยวเราจะรีบทำในส่วนของพริกแกงเขียวหวานกันนะครับมา
ครับ
ขั้นตอนแรกนะครับเราจะใช้น้ำมันผสมสูตรไลท์ตรามรกตนะครับอันนี้จะใส่ลงไปก่อนเลยอย่างที่บอกนะครับขวดนี้ได้ทั้งทอดและผัดเลยครับ เดี๋ยวเราจะผัดตัวน้ำมันมรกตไลท์นะครับกับตัวพริกแกงเขียวหวานให้เขาหอมเลยและแน่นอนนะครับถ้าพูดถึงพริกแกงนะครับต้องคิดถึงโลโบนะครับคุณผู้ชมวันนี้เราใช้น้ำพริกแกงเขียวหวานตราโลโบนะครับเครื่องปรุงแกงเขียวหวานสำเร็จรูปสะดวกสบายไม่ต้องเสียเวลานะครับอันนี้บอกได้เลยว่าหอมมากๆแล้วสีสวยจริงๆครับ จริงๆโขลกเองอาจจะได้ไม่ได้หอมเท่าเขาไม่ได้สีเท่าเขานะ
อ่า
เนี่ยดูสิแล้วดูพริกแกงของเขานะครับเนียนละเอียดแบบนี้เลยเอามาผัดแบบไทยๆก็ได้เอามาทำซอสแบบฝรั่งก็ได้นะฮะ
ได้ โอเคผัดให้น้ำพริกขึ้นฟูนะ
ครับ ฟูแบบนี้เลยนะครับพอเขาโดนความร้อนปุ๊บเนี่ยมันดูหอมอร่อยยิ่งขึ้นนะครับเอาละครับพอพริกแกงฟูแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนี่เลยครับอัมพวากะทิร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสดเลยนะครับเราจะใส่ลงไปเลยนะครับ
อ่าได้ ครับ
โหดูสีสิน่ากินมากเลยอ่ะ หลังจากที่เราใส่กะทิอัมพวาลงไปนะครับคุณผู้ชมพอเริ่มเดือดเนี่ยเราจะเริ่มปรุงรสละ
ครับ
นะครับต้องมีความเค็มแบบไทยๆนะครับคุณผู้ชมแนะนำเลยนะครับน้ำปลาตราหอยหลอดนะครับสูตรดั้งเดิมนะครับนี่ต้องบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยไม่ใส่ผงชูรสนะครับเป็นน้ำปลาแท้ๆหอมอร่อยมากๆเลยนะครับนี่นะครับผมก็จะใส่ไป จากนั้นนะครับคุณผู้ชมเราจะเพิ่มความหวานกลมกล่อมนะครับด้วยน้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผลนะครับ จากนั้นก็จะมีสมุนไพรที่เราเตรียมมาเพิ่มเติมนะครับมีกระชายเป็นเส้นๆนะครับตามด้วยมะเขือพวงนะครับ จากนั้นนะครับเราจะใส่ตัวมะเขือโรนะครับลงไปนะครับ เอาละครับผมหลังจากใส่ตัวมะเขือโรลงไปนะครับให้เขาฉ่ำเลย
ครับ อ่า อ่าแล้วก็มันก็ต้มเคี่ยวอีกเล็กน้อยอ่าหลังจากนั้นปลามันจะสุกง่ายเดี๋ยวเราก็ปิดไฟ
อ่าครับผม ปิดไฟนะครับ
แล้วก็พร้อมใส่จานเสิร์ฟได้เลย
โอเคอันนี้เราจะใส่โหระพาก่อน
อ่าใส่เล็กน้อยค่ะใช่เรา
ถูกไหมครับ เอาละโหระพานะครับเป็นใบๆแบบนี้เลย อืมหอมเลยขาดไม่ได้จริงๆ
ปลาสุกง่ายนะแล้วเราก็ดับไฟ
เอาล่ะ พอมั่นใจว่าทุกอย่างสุกเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็ปิดไฟแล้วก็เดี๋ยวมาจัดใส่จานเสิร์ฟพร้อมๆกันนะครับ เอาละครับผมแกงเขียวหวานปลากายมะเขือโรของเรานะฮะ ก่อนเสิร์ฟก็จะดึงตัวไม้ที่กลัดออกมาด้วยนะครับ เป็นน้ำเขียวหวานของเรานะครับราดลงไปเลย ก่อนเสิร์ฟก็จะตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าแดงนะฮะช่อโหระพานะครับโอ้โหดูน่ากินเลยอ่ะ นะครับเรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมครับนี่ครับผมเมนูของเชฟประจวบแล้วก็เท็ดดี้ในวันนี้นะครับแกงเขียวหวานปลากายโรมะเขือยาวนะครับ
โอเค ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับกับเมนูแกงเขียวหวานปลากายโรมะเขือยาวนะครับลองนำสูตรของเชฟไปปรับไปทำกันดูนะครับคุณผู้ชมเชื่อว่าการทำอาหารจะสนุกขึ้นแน่นอนแหละครับแต่ตอนนี้นะครับเรามีกิจกรรมดีๆนะครับที่ส่งเสริมให้สร้างอาชีพสร้างรายได้มาฝากกันไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
วันนี้พามาชมภาพบรรยากาศการเวิร์กช็อปสนุกๆกับวุ้นนางเงือกสร้างอาชีพ เป็นเมนูวุ้นเค้กมังคุดที่เรียนแล้วนำสูตรไปต่อยอดทำขายในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งวิธีทำวุ้นเค้กมังคุดมีขั้นตอนตามนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งทำวุ้นใบเตย ใช้ผงวุ้นตรานางเงือก น้ำตาลทราย คนให้เข้ากัน จากนั้นเติมน้ำและสีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิลลงไป คนให้เข้ากันอีกครั้ง แล้วนำขึ้นตั้งไฟปานกลาง คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่ว ปิดไฟ เติมน้ำใบเตยคั้น คนให้เข้ากันอีกครั้ง เตรียมไว้ ทำวุ้นกะทิ ใช้ผงวุ้นตรานางเงือก น้ำตาลทราย เกลือป่นเสริมไอโอดีน น้ำและกะทิสำเร็จรูป นำขึ้นตั้งไฟปานกลาง คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่ว เติมแป้งข้าวโพด คนต่อจนส่วนผสมเดือดอีกครั้งแล้วปิดไฟ จากนั้นให้ตักส่วนผสมวุ้นใบเตยลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้ พักไว้จนเริ่มทรงตัวดี เติมส่วนผสมวุ้นกะทิ ทำแบบนี้อย่างละสองชั้น พักไว้จนเย็นสนิทก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาทำลูกชุบมังคุดกันต่อค่ะ เริ่มจากการทำถั่วกวน ใส่ถั่วเขียวซีกเลาะเปลือกนึ่งสุกลงในโถปั่น น้ำตาลทราย เกลือป่นเสริมไอโอดีน และกะทิสำเร็จรูป ปั่นจนส่วนผสมเนียนเข้ากัน เทส่วนผสมลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟ โดยใช้ไฟอ่อน กวนจนกระทั่งส่วนผสมร่อนจากภาชนะ ปิดไฟแล้วพักไว้จนเย็น จากนั้นแบ่งถั่วกวนปั้นเป็นทรงกลม ลักษณะเหมือนผลมังคุด ใช้สีผสมอาหารสีม่วงทาในส่วนที่เป็นผล และสีผสมอาหารสีเขียว ทาตรงส่วนของก้านมังคุดค่ะ จากนั้นทำวุ้นเคลือบลูกชุบโดยใช้ผงวุ้นตรานางเงือกผสมกับน้ำนำขึ้นตั้งไฟคนจนส่วนผสมเดือดทั่วแล้วเติมน้ำตาลทรายคนต่อจนส่วนผสมเดือดอีกครั้งแล้วปิดไฟพักไว้พออุ่นและเมื่อเราพักวุ้นเคลือบให้อุ่นได้ที่ก็นำผลมังคุดที่เตรียมไว้ลงชุบแล้วพักไว้จนเย็นทำแบบนี้ไปประมาณสามครั้งจนลูกชุบมังคุดขึ้นเงาสวยงามค่ะ ทำอาลัวรูปใบไม้สำหรับตกแต่งใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์น้ำตาลทรายเกลือป่นเสริมไอโอดีนคนให้เข้ากันเติมกะทิสำเร็จรูปและสีเขียวแอปเปิลคนตลอดจนส่วนผสมสุกร่อนจากภาชนะแล้วปิดไฟเมื่อได้ส่วนประกอบทุกอย่างครบถ้วนแล้ววางลูกชุบมังคุดไว้ด้านบนของวุ้นใบเตยกะทิสดโดยใช้วุ้นใสเป็นตัวเชื่อมให้ติดกันจากนั้นนำอาลัวมาบีบตกแต่งเป็นใบไม้ให้สวยงามพร้อมขายแล้วค่ะกับเมนูวุ้นเค้กมังคุดเข้าไปดูสูตรย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ Food ที วีได้เลยค่ะผงวุ้นตรานางเงือกสนับสนุนคนไทยเรียนจริงรู้จริงมีอาชีพที่มั่นคงค่ะ มาถึงอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆกับช่วงมิตรผลมิตรแท้มืออาชีพวันนี้มีเมนูทำเงินแบบง่ายๆเหมาะกับช่วงเทศกาลแบบนี้มาฝากค่ะกับเมนูโรตีกรอบส้มแปลกใหม่ไม่เหมือนใครทำกินเองก็ได้ทำขายในช่วงเทศกาลนี้ยิ่งเหมาะมากๆเลยค่ะ
วันนี้เราจะได้เรียนเลยว่าปกติแล้วโรตีกรอบเนี่ยทำแป้งก็ส่วนหนึ่งทำน้ำคลุกก็ส่วนหนึ่งคุณจะได้เห็นว่าโรตีกรอบวิธีการพลิกแพลงให้มีสีสวยๆให้มีสีน่ากินสีแดงสีเขียวสีฟ้าแบบนี้แล้วก็มีกลิ่นและรสชาติทำยังไงเราจะได้เรียนกันนะครับ
ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ผู้เข้าร่วมเวิร์กช็อปทุกคนจะได้รับความรู้การทำโรตีกรอบส้มกันแบบจัดเต็มตั้งแต่การเลือกใช้วัตถุดิบการคำนวณต้นทุนกำไรที่สำคัญคือได้ลงมือปฏิบัติจริงทุกขั้นตอนไปจนถึงการแพ็คสำหรับวางขายและที่สำคัญทุกท่านยังได้รับใบประกาศนียบัตรไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะซึ่งสูตรการทำโรตีกรอบส้มเริ่มจากการทำแป้งโรตีกรอบกันค่ะเราจะใช้น้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผลผสมด้วยไข่ไก่ให้เข้ากันจากนั้นใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ส่วนที่หนึ่งน้ำมันพืชส่วนที่หนึ่งน้ำและน้ำปูนใสนวดจนส่วนผสมเนียนแล้วพักแป้งไว้สามสิบนาทีเตรียมไว้อีกส่วนที่สำคัญคือส่วนแป้งเคลือบค่ะขั้นตอนนี้เราจะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ส่วนที่สองลงในภาชนะตามด้วยน้ำมันพืชส่วนที่สองคนผสมให้เข้ากันเตรียมไว้จากนั้นนำแบ่งแป้งโรตีที่พักไว้แบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันคลึงให้เป็นแผ่นบางทาแป้งเคลือบให้ทั่วม้วนเป็นแท่งยาวตัดเป็นชิ้นขนาดเท่าๆกันเตรียมไว้จากนั้นนำแป้งมารีดเป็นแผ่นบางอีกครั้งนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้จนสุกเหลืองกรอบตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันเมื่อได้โรตีกรอบแล้วขั้นตอนต่อไปมาทำน้ำเคลือบโรตีกรอบส้มกันต่อค่ะ ซึ่งสูตรนี้จะใช้น้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผล เพื่อช่วยลดระยะเวลาจากการเคี่ยวน้ำตาลทรายที่อาจจะใช้เวลานาน เป็นการใช้น้ำเชื่อมเข้มข้นแบบที่ใช้ง่ายสะดวกสบายทำให้เราประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยค่ะ จากนั้นตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีนและสีผสมอาหารสีส้ม คนผสมให้เข้ากัน ขึ้นตั้งไฟปานกลาง รอจนเดือดทั่วแล้วปิดไฟ ใส่กลิ่นส้มลงไป คนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง จากนั้นนำโรตีกรอบลงคลุกในน้ำเชื่อมให้ทั่ว ตักขึ้นเรียงบนตะแกรงนำเข้าอบด้วยไฟอ่อนจนกรอบ จัดใส่ภาชนะ พร้อมขายแล้วค่ะกับเมนูโรตีกรอบส้ม ซึ่งเคล็ดลับสำคัญที่ทำให้เมนูนี้มีความชุ่มฉ่ำมันวาวไม่แข็งกระด้างแบบนี้ เพราะการที่เราใช้น้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผลนั่นเองค่ะ ซึ่งหากใครสนใจอยากได้สูตรนี้ไปทำขาย ในช่วงเทศกาลนี้กำไรดีแน่นอน เพราะจากสูตรนี้ต่อหนึ่งสูตร มีราคาต้นทุนอยู่ที่ แปดสิบสามบาทสามสิบเก้า สตางค์เท่านั้นค่ะ สามารถดูสูตรย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ Food ที วี ได้เลยนะคะ
ค่ะ ชื่อนางสาวสิริการเลิศวิทยาสกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อเหมียวค่ะ อาชีพก็เป็นแม่ค้าขายกาแฟสดนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีหน้าร้านประจำอะค่ะ จะขายอยู่บนรถฟู้ดทรัคอะค่ะ ชื่อแบรนด์ตัวเองเลยค่ะ ชื่อเหมียวกาแฟสดค่ะ ก็จะมีพวกชากาแฟนะคะ เครื่องดื่มทั่วไปอะค่ะ วันนี้อยู่กลุ่มที่หนึ่งนะคะ โรตีกรอบรสส้มค่ะ บรรยากาศก็สนุกนะคะ เป็นกันเอง อาจารย์ผู้สอนแล้วก็ทีมงานให้ความรู้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เที่ยวนี้มาจะได้เป็นการใช้น้ำเชื่อมมิตรผลนะคะ ได้มาลองทำแล้วรู้สึกว่าสีสันสวยงาม ขนมมีความมันวาว ขนมน่าทานขึ้นนะคะ ต้องขอขอบคุณทางมิตรผลนะคะ แล้วก็ขอบคุณทางคณะทีมงานและวิทยากรทุกท่านนะคะ ที่ให้เราได้มีโอกาสมีอาชีพเสริม เพื่อไปต่อยอดให้มีรายได้ในวันข้างหน้าค่ะ